สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook สมาคมผู้สนใจประวัติศาสตร์สงครามข่าวต่างประเทศ ได้มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวในโพสต์ก่อนหน้านี้ เขมรในยุคที่มีกล้องถ่ายรูปนั้น หันมาแต่งตัวแบบเดียวกับชาวสยามกันหมดแล้ว เนื่องด้วยเป็นประเทศสราชในสยาม ไม่ว่าจะเป็นระดับไพร่ ชาวบ้าน คนธรรมดา จนไปถึงขุนนางและเชื้อพระวงศ์ ล้วนได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมสยาม สูงมาก เพราะฉะนั้นท่านใดยังเอาภาพถ่าย ชาวข่า ใส่ชุดเตี่ยว ไว้ผมยาว มาเหยียด มาด้อยค่าว่าเขมรเป็นคนป่าอยู่ ก็ขอให้หยุดครับ ชาวข่าเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยในเขมร มิใช่ประชากรหลัก แม้จะมีรากเหง้าคล้ายกันวงเล็บ เหมือนคนไทยกับคนไทยใหญ่ แต่ในสำนึกรัฐชาติกัมพูชา ชาวข่ามิได้มีส่วนร่วมโดยตรง เรียนเขมรมั่ว เราน่ะก็อย่าไปมั่วตามเขมร เกรียนเขมรเหยียด เราก็อย่าไปเหยียดตามเขมร เกรียนเขมรเคลม เราก็อย่าไปเคลมตามเขมร ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ก็มันเคลมเป็นของมันเกือบจะทุกอย่างที่เห็นว่าคนเขานิยมกัน ตอนนี้น่ะลามไปหาประเทศลาวแล้ว มันก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาเฮ้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริงๆก็แอบน่าสงสารอยู่ครับ คนเขมรถูกล้างวัฒนธรรมไปช่วงเขมรแดง พอเขาจะฟื้นฟูวัฒนธรรมน่ะ ก็เลยใช้วิธีผิดๆ คือไปเคลมคนอื่นเขาหมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แต่งแบบสยามก็ไม่ไกลหรอกครับ ที่มีปากเสียงทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันเที่ยวไปร้องว่าสยามเลียนแบบมันนะสิ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆเขมรนี่แหละครับ เลียนแบบสยามหรือเรียกให้ดีหน่อยก็คือรับวัฒนธรรม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนเขมรบางคนในปัจจุบันนะไม่เข้าใจและไม่พยายามจะเข้าใจเรื่องของการถ่ายทอดวัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมร่วมครับ พอร้องโวยวายหาว่าคนไทยขโมยของมันไป คนไทยก็เลยต้องอัดกลับแบบรุนแรงไปเช่นโพสต์รูปว่าเขมร มานะครับคอมเมนต์ว่าจริงๆผมว่าคนไทยนะถ้าให้ดีก็ควรจะเอารูปพวกนี้ไปอัดเขมรมากกว่าครับ ว่าลอกสยาม พอเอาคนข่าไปอัดน่ะ มันก็เหมือนเอาคนไม่เกี่ยวข้องไปเหยียดแปลกๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อัดว่าอะไรดีล่ะครับ เพราะเขมรไม่ยอมรับความจริงเลย เอาจริงนะการแต่งชุดแบบไทย ใครเอาไปใส่น่ะ คนไทยก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาคือการเคลมว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดแล้วไทยเราไปลอกมา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ค่อยเห็นประเด็นนี้นะครับที่ว่าเอาภาพข่ามาเหยียดเนี่ย เห็นแต่บ่อยๆคือชอบบอกว่าไทยเราน่ะไปรับหรือ ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมเขมรมาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไปบอกเขมรด้วยค่ะว่าคนไทยน่ะใจดีรักทุกคนที่เข้ามาหาเราด้วยไมตรีจิตอย่างจริงใจ เราไม่เอาพวกแอบอ้างแทงข้างหลังลืมบุญคุณบรรพบุรุษคนไทยที่เคยชุบเลี้ยง ทุกวันนี้น่ะ เป็นประเด็นก็เขมรนั่นแหละ ที่อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าของไปซะทุกอย่างด่าคนไทยว่าอิจฉาขี้ขโมย เราเลยขุดรากเหง้าของพวกมันมาให้ดูว่า ดั้งเดิมพวกเขาน่ะก็ไม่ได้เจริญไปกว่าพวกเราเลยแม้แต่น้อยมันก็เลยมีบางภาพออกมาแบบนั้น ซึ่งทั้งหมดคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจากทางกลุ่ม Facebook สมาคมผู้สนใจประวัติศาสตร์สงครามข่าวต่างประเทศได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ขอมเขมรจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี ช่วงนี้คนฮิตขอมเขมรไทยกันมาก อ่านแล้วก็คันปากอยากจะพูด บทความนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอันที่อยากจะเขียนเพื่อนำเสนอหลักฐานที่ปรากฏและได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการ โดยจะเอาหลักฐานที่มีการขุดค้นมาอธิบายว่าขอมคืออะไรเขมรคืออะไรบทสรุปสั้นๆสำหรับคนขี้เกียจอ่านคือขอมเป็นเขมรแต่ขอมไม่เท่ากับเขมร มันอาจจะสั้นไปเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน เรามาเริ่มจากเขมรคืออะไร คำว่าเขมรปรากฏหลักฐานครั้งแรกในศิลาจารึก เค เอ หกสิบสี่ เป็นจารึกสมัยก่อนพระนคร พบที่จังหวัดไพรแวงทางทิศตะวันออกของพนมเปญประเทศกัมพูชา เป็นจารึกว่าด้วย รายการของที่ถวายให้แก่ เทวสถานซึ่งในนั้นปรากฏคำว่า กุยำกเมนอยู่ด้วยถ้าหากแอดมินอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งกุยำนั้นแปลว่าข้ารับใช้ข้าทาสส่วนกเมนนั้น คือรูปแบบของคำว่าเขมรดังนั้นคำดังกล่าวจึงหมายความว่าข้ารับใช้ชาวเขมรวงเล็บแต่มีคนไทยหลายคนไปบิดเบือนตีความเกินเลยหลักฐานไปว่าเขมรเป็นทาสทั้งหมดซึ่ง จะกล่าวต่อไปดังนั้นจากหลักฐานจารึกเราสรุปได้ว่าชาวเขมรสมัย พุทธศตวรรษที่สิบสองยุคก่อนพระนครหรือเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วนั้นเรียกตัวเองว่ากเมน แล้วแต่หลักฐานที่ชัดเจนว่าชาวพระนครเรียกตัวเองว่าเขมรปรากฏในจารึก เค สองสองเจ็ด สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พุทธศตวรรษที่สิบแปดมีคำแปลว่า บัณฑูรให้มีราชพิธีณเสด็จนำชาวเขมรทั้งสี่ผู้ซึ่งทำการรบเพื่อรักษาความมั่นคง มีจำนวน เจ็ดสิบสี่ ตำบลไปยังกัมพุชเทศ แล้วประสาทแก่นักสัญชักทั้งสอง อวยนาม อำเตง และสถาปนารูป กล่าวถึงการให้รางวัลกับนักรบเขมรที่มีผลงานในการรบอย่างดีเด่น ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชาวเขมรสมัยพระนครเรียกตัวเองว่าเขมรที่มีรากมาจากกเมน แต่เสียงกอไก่เปลี่ยนมาเป็นขอไข่แบบเดียวกันกับหลายๆคำที่มีการเปลี่ยนเสียงระหว่างช่วง หกร้อย ปี จากหลักฐานที่ปรากฏทำให้นักวิชาการที่ทำงานวิจัยด้านนี้เห็นพ้องต้องกันว่าเขมรคือคำที่ชาวอาณาจักรพระนครวงเล็บ และก่อนพระนครใช้เรียกตัวเองแบบเดียวกับที่เราเรียกตัวเองว่าคนไทย จบเรื่องเขมรไปแล้ว ต่อกันด้วยเรื่องขอม คำว่าขอมไม่เคยปรากฏในจารึกเขมรโบราณไม่ว่าจะสมัยไหน แต่ภาษาเขมรมีคำว่ากระโรมที่แปลว่าทางใต้ที่ต่ำข้างล่าง ซึ่งนักภาษาศาสตร์สันนิษฐานว่าเมื่อกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยรับคำว่ากระโรมเข้ามาก็เปลี่ยนเสียงให้เหมาะกับภาษาไทย กลายเป็นคำว่ากร่อม ที่ปรากฏในพงศาวดารโยนก หมายถึงชนพื้นเมือง เดิมที่รบแพ้และหนีไปอยู่อาศัยทางใต้ของโยนกวงเล็บเชียงราย และสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นคำว่าขอม หลักฐานแรกที่ปรากฏคำว่าขอมนั้นอยู่ในจารึกวัดศรีชุม พศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือแปลว่าปรากฏครั้งแรกหลังจากคำว่ากะเมน เจ็ดร้อย กว่าปี ซึ่งในจารึกวัดศรีชุมคำว่าขอมนั้นมีอยู่สองที่ ที่แรกพูดถึงขอมสบาดโขนลำโพง ซึ่งศาสตราจารย์เซเดมีความเห็นว่าโขนลำโพงนั้นเป็นตำแหน่งขุนนางอาณาจักรเขมร ส่วนขอมสบาดเป็นคำขยายแปลว่าเขมรดง ดังนั้นในสมัยสุโขทัยแล้ว ขอมนั้นทำสงครามกับสุโขทัยครับ ส่วนที่ที่สองในจารึกวัดศรีชุมพูดถึงกลุ่มคนที่เรียกว่าขอมที่น่าจะอาศัยอยู่แถวแถวนครปฐมใกล้ๆกับพระปฐมเจดีย์ ซึ่งทั้งสองคำมีความหมายหนึ่งร่วมกันคือ หมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างของสุโขทัย ไม่ว่าจะอยู่ที่นครปฐมหรืออยู่ที่นครวัดก็ตาม ดังนั้นคำว่าขอมสมัยสุโขทัยนั้น ควรจะหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ถัดลงไปจากสุโขทัยตอนใต้ เราข้ามมาฝั่งสมัยอยุธยาบ้าง คำว่าขอมที่เก่าแก่ที่สุดในสมัยอยุธยาปรากฏในกฎหมายตราสามดวง คำว่าขอมปรากฏในมาตราที่ยี่สิบของกฎมนเทียนบานพูดรวมๆกันก็คือ แขกขอมลาวพม่าเมงมอญ มะสุมแสงจีนจามชวานานาประเทศทั้งปวง นั่นหมายความว่าสถานะของคำว่าขอมในอยุธยาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนต่างชาติซึ่งในกฎหมายตราสามดวงไม่ได้ระบุว่าขอมคือชนพวกไหนแต่ถ้าเราไปศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมสมัยอยุธยานั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำว่าขอมในสมัยอยุธยาหมายถึงเขมร เช่นในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิ ที่พระนารายณ์โปรดให้เรียบเรียงกล่าวถึงการส่งกองทัพไปตีเมืองขอมวงเล็บหมายถึงกัมพูชาจากหลักฐานมากมายที่เรามีวงเล็บรายละเอียดอยู่ในลิงก์ข้างล่าง เราสรุปได้ว่าในสมัยอยุธยานั้นคำว่าขอมหมายถึงเขมรดังนั้นขอมเป็นเขมรแต่ขอมไม่เท่ากับเขมรครับ ที่ขอมเป็นเขมรเพราะตั้งแต่สมัยอยุธยามาน่ะคนไทยเราจะใช้คำว่าขอม ในความหมายว่าเขมรมาโดยตลอดแต่ขอมไม่เท่ากับเขมรเพราะในช่วงสุโขทัยคำว่าขอมนั้นมีความหมายกว้างกว่าคำว่าเขมร แต่ที่แน่ๆน่ะขอมไม่ใช่สุโขทัยไม่ใช่อยุธยาแน่นอนไม่มีขอมชั้นปกครองที่หนีจากพระนครศรีอยุธยาไม่มีเผ่าเขมรที่เป็นทาสลุกฮือปฏิวัติ พวกนั้นน่ะมโนล้วนๆไม่มีหลักฐานอะไรเลย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ